Hey, why don't you take it or leave it? Yeah, I might want it, don't need it. I should run, 'cause every time I give an inch, you won't commit. Give me some conversation, baby. Pick up the phone. I really think that you should take it or leave it, take it or leave it all.
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel judysday นะคะ ก็ห่างหายกันไปนานมากๆเลยเนาะสำหรับเสื้อผ้าแฟชั่นอะไรใดๆเอ่ยเอาจริงๆ ไม่ได้ซื้อเสื้อผ้ามานานกว่าประมาณ 2-3 เดือนอะสักชิ้นเลยคือไม่ได้ซื้อเลยนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยจัดเต็มแน่นอน ซึ่งเสื้อผ้าที่เราช้อปปิ้งนะคะ ก็จะมาจาก SHEIN นั่นเองนะคะ มากกว่า 20 ชิ้นได้เลยนะสำหรับวันนี้ ชื่อสินค้าไซส์หรือว่าสีอะไรต่างๆเนี่ยจูจะแปะไว้ให้ข้างล่างเป็นลิงก์นะคะ ช่วงนี้เนี่ยเขาก็จะมีการแบบเซลล์ 12.12 อะไรเงี้ยใครสนใจก็สามารถไปช็อปได้เนาะแล้วก็สำหรับเพื่อนๆ คนไหนเนี่ยที่จะไปช้อปปิ้งก็อย่าลืมใช้ Code ส่วนลดนะคะ THJudy15 ลดไปเลย 15% อยู่ตรงนี้นะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ด้วยนะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่ตัวแรกเลยดีกว่านะคะ ก็คือใส่อยู่เลยตอนนี้นะ เห่อะมาก ตัวนี้นะคะก็จะเป็นเสื้อเวสเป็นเสื้อกั๊กนะสไตล์แบบนี้เป็นแบบว่าแขนกุดนะทุกคนแล้วก็เขาจะเป็นลาย checker นะคะ สีเขียวกับสีขาวแบบนี้เลยนะ คือจะใส่แบบนี้เลยก็ได้หรือว่าจะใส่เหมือนเป็นเชิ้ตหรือว่าเป็นเสื้อยืดอะไรเงี้ยข้างในก็ได้นะ มันก็จะทำให้ดูมีความแบบว่า Y2K เนาะมันก็จะเป็นอย่างนี้ข้างๆ ซึ่งตัวนี้เนี่ยถูกใจมากๆ ได้ใส่บ่อยแน่นอน จะบอกว่าสีเขียวเนี่ยอินเทรนด์มากๆ แล้วก็ราคาอยู่ที่ 280 บาทเท่านั้นนะคะ อย่างที่2เนี่ยก็จะให้ดูเป็นอันนี้เลย กระเป๋า คือกระเป๋าน่ารักมาก เดี๋ยวสะพายให้ดูเลย คือมันน่ารักมากแล้วมันราคาอยู่แค่ 250 บาทเอง นี่เป็นประมาณนี้นะคะ ทุกคนกระเป๋าโรโรสามารถจุของได้เยอะมากนะ แล้วก็มีอีกสีที่สวยมาก มันจะเป็นสีเขียวเดี๋ยวจุขึ้นรูปให้ดูสีเขียวอันนั้นก็สวย เป็นอะไรที่ควรตามมากๆนะคะ เพราะว่ามันสามารถใช้ได้ง่ายเนาะหรือว่าจะเอาไปปิกนิกจะเอาไปเที่ยวทะเล หรือว่าต่อให้เป็น prop ถ่ายรูปเนี่ยก็สวยเหมือนกันนะสำหรับใบนี้ค่ะ ถัดมาเป็นแหวนนั่นเองนะคะ ทุกคนอาจจะยังไม่เห็นภาพเดี๋ยวจะเอาออกมาให้ดูนะ มันจะมี 6 วงด้วยกัน แต่ว่าเพื่อนๆเนี่ยจะไม่สามารถเลือกไซส์ได้นะคะ มันจะเป็นการแบบว่าสุ่มๆ แต่ถามว่าอันนี้เนี่ยสามารถปรับได้ไหมก็คือสามารถปรับได้นิดนึง นี่ใส่ออกมาแล้วก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ น่ารักมาก คือแบบอะไรแบบนี้เนี่ยฮิตสุดๆเนาะสำหรับความแบบว่า Y2K ความอินดี้นะคะใน Pinterest ซึ่งเวลาโพสท่าก็จะเป็นอะไรที่แบบ <laughs> อย่างนี้นะคะทุกคนดีงามก็อันนี้เนี่ยอยู่ที่ราคา 90 บาทนะคะ ได้ 6 วงแบบนี้เลยค่ะ ไอเทมถัดมาเพื่อให้ลุคนี้ complete นะคะ นั่นก็คือรองเท้าบูทนั่นเอง ช่วงนี้เนี่ยอินกับการใส่รองเท้าบูทมากๆเลยนะ เพราะว่าเรารู้สึกว่ารองเท้าบูทเนี่ยจะทำให้ลุคของเราดูเต็มขึ้นนะ ตอนแรกเนี่ยกลัวมากว่าแบบเฮ้ยสั่งมาแล้วจะใส่ได้ไหมมันจะแบบพื้นจะโอเคหรือเปล่านุ่มหรือเปล่า แต่ว่าพอสั่งมานะคะ ก็แอบลองแล้วเมื่อกี้สั่งมาไซส์38 เป็นไซส์แบบที่ตัวเองใส่ปกติสรุปว่าใส่ได้เลย แล้วก็รองเท้าบูทเนี่ยค่อนข้างแบบโอเคเลยนะทุกคนพื้นไม่แข็งแล้วก็สามารถเดินได้สบายมากๆนะ อันนี้น่าจะอยู่ประมาณ 500 กว่าบาท
내게 한 가지
소원을 묻는다면 yeah. 사랑이란 것은 목매 달리지 않게 해줘.
ตัวถัดมาก็จะเป็นตัวนี้เลยค่ะทุกคนเป็นเดรสสีเขียวยาวแบบนี้เลยนะคะ เป็นลายเขียวแล้วก็มีดอกไม้สีขาวแบบนี้ ตรงนี้เนี่ยก็จะมีความผ่าเล็กน้อยนะข้างล่างแล้วก็อันนี้เนี่ยเขาจะเป็นเดรสสายเดี่ยว ซึ่งจะบอกว่าราคาเพียงแค่ 200 บาทเท่านั้น พอใส่มาแล้วแบบเฮ้ยมันเข้ารูปแล้วมันแบบมันโอเคมากๆเลย ใครที่สีผิวประมาณจูเนี่ยเป็นแบบคนผิวสองสีนะคะ ก็สามารถใส่เสื้อใส่เดรสสีเขียวแบบนี้ได้เลย คือทุกวันนี้จู enjoy กับการใส่เสื้อผ้าสีสันมากๆ ใส่สีเขียวสีเหลืองสีฟ้าสีส้มสีอะไรเงี้ย โดยที่เราไม่ได้รู้สึกว่าเฮ้ยเราผิวเข้มนะเราใส่เสื้อผ้าสีนี้ไม่ได้อะคือจูไม่อยากให้ทุกคนรู้สึกอย่างนี้เลย คือเราสามารถใส่ได้ทุกสีค่ะทุกคน ต่อมาจะเป็นกระเป๋านะคะ เป็นกระเป๋าใบนี้เลยค่ะ เอาจริงทรงมันก็คล้ายๆกับของ Celine เนาะทุกคน ซึ่งอันนี้เนี่ยเขาจะเป็นแบบว่าผ้า canvas แบบนี้ ตรงนี้เนี่ยเป็นสีน้ำตาล ก็เป็นกิมมิคที่แบบว่าสวยดี สามารถแบบว่าใช้ได้ง่าย จุของเนี่ยโอเคเลยนะข้างในเอยแล้วก็มีที่เก็บของข้างในอีกอันนึง match กับแบบหลายชุดได้ง่าย ใบนี้เนี่ยราคาอยู่ที่ 250 บาทเท่านั้นนะคะ
Baby, what can I do when a million things are running through? Million things I can't undo. I just sleepwalk, I just sleep talk. That's all I got.
ถัดมาก็จะเป็นอะไรที่จูแบบว่า into มากๆนะคะ นั่นก็คือแบบนี้นั่นเองค่ะทุกคน นี่จะเป็นเสื้อคาร์ดิแกนนะคะ ที่เป็นลายเหมือนเขาเรียกว่าอะไรอะข้าวหลามตัดดูมีความแบบว่าวินเทจ 90 มากๆ ดูแบบ Mean Girls Clueless อะไรอย่างนี้ ตัวนี้น่ารักมากๆนะคะ คือชอบมากๆ อยากได้มานานแล้วนะ น่าจะแบบได้ใส่บ่อย น่าจะได้เห็นบ่อยกันเลยทีเดียวนะคะสำหรับตัวนี้กางเกงขายาวสีน้ำตาลค่ะทุกคนยาวมากก็จะมีความแบบว่าทรงลุงนิดนึงดู 90s ดูวินเทจนะคะ อันนี้เนี่ยจูสั่งมาเป็นไซส์ XS ซึ่งจะบอกว่าตอนแรกไม่ได้คาดหวังกับกางเกงตัวนี้เลย แต่พอของมาแล้วฉันแบบ ประทับใจมากๆ อันนี้ก็ติดเป็นแบบ top 3 นะสำหรับสิ่งที่สั่งมาแล้วชอบที่สุด ซึ่งคิดว่าน่าจะได้ใส่บ่อยเลยตัวนี้เนี่ยคือมันสามารถ match กับอะไรก็ได้ง่ายผ้าดีมากแล้วก็ทรงดีมากคือจูแบบจูชอบมากๆนะสำหรับตัวนี้ ถัดมานะคะเรามาดูอะไรกันแบบเล็กๆน้อยๆบ้างดีกว่านะคะ ก็จะเป็นตัวกิ๊บหนีบผมนั่นเองค่ะ ทุกคนจูซื้อมา 2 อันนะ เดี๋ยวอันแรกมาดูอันนี้ดีกว่าเพราะว่าน่ารักมาก คือเขาจะเป็นดอกไม้เรียงกันไป 5 สีแบบนี้เลยนี่ แล้วก็ราคาแค่ 40 บาทเท่านั้นเอง ถัดมาจะเป็นอันนี้เป็นลายเชอรี่ที่แบบว่ามีการปักเป็นแบบเขาเรียกอะไรฝังเพชรจุดๆๆอย่างนี้นะคะ แล้วก็มี detail ตรงนี้ คืออันนี้เนี่ยน่ารักมากๆ ซึ่งตอนแรกคิดว่าอันนี้จะพอดีหัว สรุปอันที่พอดีหัวเนี่ยคืออันนี้ ส่วนอันนี้แอบเล็กไปนิดนึง ถ้าใครที่ผมหนาจะไม่ค่อยแนะนำอันที่ไซส์ประมาณเชอรี่เท่านี้ แต่ว่า detail เอยอะไรเนี่ยสวยสวยมากจริงๆนะ แนะนำว่าอีก item หนึ่งที่ไม่ควรพลาดก็คือพวกกิ๊บหนีบผมอย่างนี้นะคะ ซึ่งกำลังมามากๆ
I put myself on the line, and Gave you.
ต่อมาก็จะเป็นรองเท้าแตะกันบ้างค่ะทุกคนเป็นรองเท้าแตะแบบนี้แล้วก็ข้างๆเนี่ยเขาจะมีส้นนิดนึงก็จะมีน้ำหนักประมาณหนึ่งเวลาที่เรายกเนี่ยเราก็จะรู้สึกได้นะคะแต่จะบอกว่ารองเท้าทรงแบบเนี้ยฮิตมากๆจูเลือกมาไซส์เป็นไซส์ 38 นะคะเลือกมาเท่าไซส์จริงเลยก็สามารถใส่ได้นะใครที่ชอบแต่งตัวสไตล์แบบว่า 90 chill vibes หรือว่าจะเป็นสไตล์เกาหลีอะไรเงี้ยก็สามารถ match กับรองเท้าแบบนี้ได้เลยนะคะคือมันจะให้ลุคที่ดูดีขึ้นแต่ก็ดูมีความแบบชิลดูมีความสบายเสื้อคาร์ดิแกนสีน้ำตาลแบบนี้นะคะซึ่งเขาเนี่ยก็จะมี detail คือเป็น V แล้วก็มีกระดุม2จุดอย่างนี้อันนี้เนี่ยเขาจะเป็นแบรนด์ที่ชื่อว่า MOTF นะคะไม่แน่ใจว่าอ่านออกเสียงยังไงเนาะเขาจะเป็นเหมือนแบบว่าอีกลายผลิตภัณฑ์หนึ่งของ SHEIN เกรดเนี่ยเขาจะสูงขึ้นมาหน่อยนะคะแล้วก็เสื้อผ้าเนี่ยเขาจะมีการใช้อะไรที่แบบว่าดู eco friendly เพิ่มมากขึ้นอย่างตัวนี้ค่ะเขาจะใช้เป็น recycle polyester นะคะตัวละ400 บาทแต่ว่าผ้าอะไรเงี้ยคือแบบคือนุ่มมากๆผ้าดีมากๆเหมือนพวกซาร่าเลยนะคะตัวถัดมาค่ะทุกคนเป็นเสื้อยืดที่ดูมีความแบบว่าวินเทจวินเทจหน่อยนะก็จะเป็นตัวนี้เลยค่ะทุกคนนี่คือลายสวยมากสำหรับตัวนี้เนี่ยราคาอยู่แค่216 บาทเท่านั้นค่ะจะเลือกมาเป็นไซส์ S ซึ่งจะบอกว่าไซส์ S เนี่ยก็คือใหญ่แล้วนะถ้าใครอยากได้ใหญ่กว่านี้ oversize กว่านี้ก็สามารถสั่งไซส์อื่นเพิ่มได้ซึ่งตัวนี้เนี่ยเขาจะเป็นอีก line product หนึ่งนะคะจะชื่อว่า Dazy D A Z Y ซึ่งแบรนด์เนี้ยก็จะเป็นแบรนด์สำหรับแบบว่าสาวๆที่ชอบสไตล์เกาหลีอะไรเงี้ยซึ่งจูรู้สึกว่าแบบเฮ้ยดูโอเคมากเลยนะสำหรับไลน์แบรนด์ตัวนี้นะคะ
Hey, why don't you take it or leave it? Yeah, I might want it, don't need it. I should run, 'cause every time I give an inch, you won't commit. Give me some conversation, baby. Pick up the phone. I really think that you should take it or leave it, take it or leave it all. Take it or leave it, take it or leave it.
มาดูเดรสกันบ้างค่ะ ตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นแบบว่าเดรส smock ตรงเอวนะคะ แล้วก็เป็นสีเหลือง detail เนี่ยเขาจะเป็นแบบว่าลายดอกไม้สีฟ้านะคะ คือจูจะใส่เดรสแบบนี้เนี่ยบ่อยมากๆ อันนี้เนี่ยเขาก็จะเป็นแบรนด์ของ Dazy เหมือนกันนะคะทุกคน เหมือนตัวก่อนเป็น smock ช่วงบนแบบนี้เลยนะ ใส่อย่างนี้รองเท้ากันบ้างค่ะทุกคนน่ารักมาก คือสีสันดีมากนะ เขาก็จะเป็นเหมือนรองเท้าแบบสานๆชิลๆแบบนี้นะคะ แล้วก็มีที่คาดไซส์ที่จูสั่งมาเนี่ยจะเป็นไซส์6นะ แต่ว่าแอบอยากให้เพิ่มไซส์นิดนึงสำหรับใครที่กำลังจะสั่งอ่ะให้เพิ่มบวกจากอันนี้นะคะ ไปไซส์หนึ่งเพราะว่าจูใส่แล้วแบบมันแอบแบบพอดีล้นๆมานิดนึง แต่ว่าจะบอกว่าสีอะไรดีงามมากนะคะ แล้วก็รองเท้าเนี่ยพื้นนุ่มใส่สบายนะ สามารถใส่ได้ง่ายแล้วก็ match ได้แบบหลายลุคเลยนะคะ
Baby, what can I do when a million things are running through?
Million things I can't undo.
เซตเสื้อเชิ้ตสีฟ้าลายทางลงแบบนี้นะคะ แล้วเขาเนี่ยก็จะมาคู่กับกางเกงสีฟ้าเป็นลายทางลง ใส่คู่กันแล้วจะบอกว่าน่ารักมาก แล้วเราก็ใส่เป็นเหมือนแบบเสื้อสายเดี่ยวสีขาวข้างในคือแบบดือนะ เป็นชุดที่ดูชิลๆแต่ก็ดูมีอะไร เพื่อนๆเนี่ยก็จะหยิบเชิ้ตตัวนี้แล้วก็เอามา match กับกางเกงขายาวตัวอื่นเนี่ยก็สามารถใส่ไปทำงานได้เลย เป็นเซตที่แบบคุ้มมากๆจริงๆนะคะ ก็แนะนำผ้าเขาก็จะแบบลื่นๆ คือผ้าค่อนข้างโอเคเลยนะ
내게 한 가지 소원을 묻는다면 yeah. 사랑이란 것은 목매 달리지 않게 해줘.
มาดูเชิ้ตอีกตัวกันบ้างดีกว่า อันนี้เนี่ยจะเป็นเชิ้ตสีเหลืองเป็นของแบรนด์ Darcy นะคะ ที่จูเคยบอกไปเนอะว่าเขาจะเป็นอีกลายนึง เขาก็จะเป็นแบบว่าเชิ้ตสีเหลืองแบบนี้เลย คือดูดีมากๆ สีสันแบบสดใสจริงๆเนี่ยสามารถใส่เชิ้ตเหลืองข้างในแล้วก็ใส่อันนี้ทับได้เลยนะเนี่ย ซึ่งสีเหลืองเนี่ยจริงๆไม่ได้ match ยากอย่างที่ทุกคนคิดนะคะ จะเอาเสื้อเชิ้ตสีเหลืองเนี่ยไป match กับแบบสีฟ้าก็ได้ สีเขียวก็ได้นะ หรือว่าถ้าใครอยากได้ plain ๆอะไรเงี้ย ก็ match แบบสีขาวสีดำก็ได้นะสำหรับตัวนี้เนี่ยก็เอาไว้ใส่ไปทำงานได้เลยนะคะ เป็นอีกเชิ้ตเหมือนเราได้เชิ้ตตัวนี้มาตัวนึง แล้วก็เป็นเชิ้ตตัวนี้อีกตัวนึง กางเกงยีนกันบ้างดีกว่าทุกคน อันนี้คือที่สุดของความ Y2K นะ ก็จะเป็นกางเกงยีนยาวแบบนี้นะคะ อ่ะเดี๋ยวให้ดู ยาวแบบยาวมากฟ้าแบบฟ้าอ่อนๆ fade ๆนะคะ ตัดสลับกับสีขาว ซึ่งอันนี้เนี่ยจูสั่งมาเป็นไซส์ที่เล็กที่สุดก็คือไซส์ XS นะคะ แต่จะบอกว่าอันนี้เนี่ยแอบยาวไปนิดนึงนะ คือจริงๆอ่ะจูก็รู้แหละว่ากางเกงมันยาว แต่ว่าฉันก็อยากได้นะ ก็อาจจะต้องใส่กับรองเท้าที่มันสูงหน่อย เช่นรองเท้าบูทหรือว่ารองเท้าที่มีส้นนะคะ ก็จะไม่ยาวมาก เอวก็คือพอดีนะคะ ตามไซส์ที่เขาบอกเลยทุกอย่างนะ ตัวนี้คือแบบ ดีงามชอบมากแนะนำมากๆค่ะ จะใส่กับเสื้อ plain ๆใส่กับสีสันอะไรก็คือได้หมดเวอร์ bodysuit สีดำนี่สำหรับ detail ของเขาเนี่ยเขาจะมีความแบบว่าแหว่งตรงเนี้ยเห็นไหมทุกคน มันจะมีความปัดปะตรงแบบว่าช่วงไหล่เก๋มากๆเลยเนาะจุพยายามจะหาเสื้อตัวนี้เนี่ยแล้วก็มาเจอที่ SHEIN นะคะ เป็นยี่ห้อที่เป็น MOTF อะค่ะทุกคนแล้วแบบผ้ามันดีมากเหมือนพวก Zara Uniqlo เลย ตัวเนี้ยเขาจะมาเป็น bodysuit ก็เลยอาจตัดสินใจซื้อเป็นตัวนี้เลยแล้วกันนะคะ นี่ดูดีมาก
Hey, why don't you take it or leave it? Yeah, I might want it, don't need it. I should run, 'cause every time I give an inch, you won't commit. Give me some conversation, baby. Pick up the phone. I really think that you should.
และแล้วก็มาถึงตัวสุดท้ายค่ะ นั่นก็คือตัวนี้นั่นเองค่ะทุกคนตัวนี้เนี่ยเขาจะเป็นเดรสสีชมพูแบบนี้นะคะ เป็นเดรสสั้นนะ แล้วก็นี่มันจะเป็นแบบว่ามีความเป็นแขนตุ๊กตาผูกโบได้ด้วยอะสะท้อนแสงไปหรือเปล่าเดรสตัวนี้ดูมีความน่ารักมาก ตุ๊กตาบาร์บี้มากยิ่งถ้าผมบลอนด์นะ แล้วใส่เดรสตัวนี้ก็คือแบบใช่เลยเวอร์เวอร์ชอบมากสั่งมาเป็นไซส์ XS นะ แต่รู้สึกว่ามันจะแอบใหญ่ที่ตรงหน้าอกมันค่อนข้างใหญ่ เพราะว่าหน้าอกเนี่ยเขาเริ่มต้นที่ 34 เลย พอใส่มามันก็จะตกตกนิดนึงนะสำหรับราคาของเขาก็คือเบาๆนะคะ จะอยู่ที่ราคา 300 บาท
Baby,
ค่ะสำหรับ
what can I do when a million things are running Through million things I can't undo. I just sleepwalk.
แล้วก็สุดท้ายนะคะ เสื้อผ้าที่จูได้เอามาโชว์ให้เพื่อนๆดูทั้งหมดในวันนี้นะคะ จูก็จะพยายามแบบว่าใส่ซ้ำๆเนาะหลายๆรอบเพราะว่าปกติเนี่ยจูก็ไม่ได้แบบว่าซีเรียสกับการใส่ชุดนี้แล้วลง IG อีกไม่ได้อะไรเงี้ยก็ฝากเพื่อนๆด้วยเนาะถ้าซื้อเสื้อผ้าเนี่ยก็อาจจะแบบว่าคิดกันหลายๆรอบแล้วก็พยายามแบบว่าใส่ซ้ำยังไงนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe แล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันอีกค่ะบ๊ายบาย